สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไร่เปี่ยมสุขเหมือนเดิมนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งรายได้ที่เราสามารถทำได้นะครับ การขุดร่องน้ำการมีแหล่งกักเก็บกักเก็บน้ำนะครับ ไม่ใช่เรื่องเสียหาย เราไม่ได้เสียพื้นที่ไปนะครับ พื้นที่ยังอยู่กับเราเหมือนเดิมนะครับ พื้นที่ตรงนี้ สิบห้า ไร่ยังอยู่เท่าเดิมแม้ว่าจ่าจะขุดคลองแบบนี้เยอะมาก ตรงนี้เรียกว่าคลองใส้ไก่ มีหน้าที่อะไรหนึ่งนะครับ ช่วยในเรื่องของ ในฤดูน้ำหลากฤดูน้ำท่วมเนี่ยตรงนี้จะช่วยเรากักเก็บน้ำลงไป น้ำจะไม่ท่วมแปลงไผ่ของเราไม่ไม่ท่วมแปลงเกษตรของเรานะครับ แล้วก็หน้าแล้งเขาจะเป็นตัวที่ช่วย กระจายความชื้นนะครับทำให้ พื้นที่ทั้งหมด สิบห้า ไร่เนี่ย มีความชื้นต้นไม้สามารถดูดน้ำไปใช้ได้ ดูดน้ำไปกินได้นะครับ แล้วก็เราสามารถที่จะเลี้ยงปูเลี้ยงปลาปลูกผักที่สามารถปลูกในน้ำได้นะครับ แล้วก็ ที่จ่าเคยอธิบายไปว่าเรามีปลาที่สามารถโตได้ในน้ำตื้น ก็คือร่องน้ำเนี่ยจะกว้างแค่หนึ่งเมตรครึ่งเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ความลึกจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งเมตร ปลาที่สามารถโตได้ในน้ำตื้นก็คือหนึ่งปลาดุก ปลาหมอชุมพรนะครับปลานิลปลาสลิดสามารถโตได้ในน้ำตื้นแบบนี้เป็ดของเราก็มีพื้นที่ให้เล่นน้ำห่านก็มีพื้นที่ให้เล่นน้ำ พวกสัตว์ต่างๆเนี่ยเราก็ไม่ต้องมาเสียเวลาในเรื่องของการจัดเรื่องของน้ำดื่มเอาไว้ให้เขาก็สามารถที่จะกินน้ำจากในคลองนี้ได้เลยนะครับ ซึ่งคลองใส้ไก่นี่ก็จะเชื่อมกับบ่อหลัก เมื่อบ่อหลักน้ำแห้งนะครับคลองใส้ไก่เนี่ยน้ำก็จะแห้งตาม เมื่อแห้งลงไปแล้วเนี่ย จะมีพืชน้ำเล็กๆเกิดขึ้นมาที่บริเวณตลิ่งหรือบริเวณที่ดินนะครับ ที่น้ำลดลงไป ไอ้พวกพืชเล็กๆพวกนี้ที่มันขึ้นมาอ่อนๆเมื่อเวลาเราเติมน้ำลงที่แหล่งน้ำใหญ่นะครับน้ำก็จะเคลื่อนที่มาเคลื่อนที่มาแล้วก็ระดับน้ำก็จะสูงขึ้นปลาที่ลงไปรวมอยู่ในแหล่งใหญ่ก็จะขึ้นมากินอาหารด้านบน ก็จะมาหาอาหารกินด้านบนนะครับทำให้เราประหยัดเรื่องของ เอ่อเรื่องค่าใช้จ่ายในการให้อาหารรวมไปถึง การเคลื่อนที่ของน้ำเนี่ยทำให้เกิดออกซิเจนนะครับออกซิเจนเนี่ยมีประโยชน์ทั้งพืชและสัตว์ทำให้การเจริญเติบโตของปลาในแหล่งน้ำของเราเนี่ยโตได้ดีรวมไปถึงเมื่อเรานำไปรดต้นไม้ เมื่อมันมีออกซิเจนแล้วเนี่ย สังเกตไหมครับว่าเวลาเรารดต้นไม้โดยใช้สายยางรด ต้นไม้จะไม่งามเหมือนกับฝนตก เพราะว่าฝนตกลงมาเนี่ยเอาออกซิเจนลงมาที่รากของไผ่รากของต้นไม้ด้วยเพราะฉะนั้น ออกซิเจนที่อยู่ในน้ำมีความสำคัญต่อการเจริญเติบโตของพืชนะครับ นี่ก็คือประโยชน์ที่เราได้จากการมีร่องน้ำซึ่งเราไม่ได้เสียพื้นที่ไปเลยแล้วในร่องเนี้ยจ่าก็เลี้ยงปลาดุกไว้นะครับเดี๋ยวจะให้ดู อ้าวตักลูก นี่ครับ นี่ก็คือ ผลผลิตที่ไม่เสียเปล่านะครับจากพื้นที่ที่เราคิดว่าเสียไป เราก็ยังมีปลาเอาไว้กินเอาไว้ขายได้นะครับ รุ่นนี้เพิ่งปล่อยไปได้เดือนกว่าๆรุ่นนี้เพิ่งปล่อยไปได้เดือนกว่าๆนะครับตัวก็ยังไม่โต แต่ก็ทอดจิ้มน้ำปลาได้แล้วครับเราพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับอ้าวชมก่อนชมก่อน ชมก่อน อันนี้ปล่อยเขากลับลงไปเลย ปล่อยเขากลับลงไปครับ มีทุกร่องเลยนะครับ ปลาเรามีทุกร่องเลยก็จะปล่อย อ่าแต่ละร่องเนี่ยก็จะไม่ซ้ำชนิดกันแต่ก็เขาสามารถที่จะ ไปมาหาสู่กันได้ ในนี้ก็จะมีพวกปลาหมอปลานิลปลาสลิดด้วยเหมือนกัน โอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ